สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกันย์ ลัคนากันนะคะ ประจำปักหลังแล้วนะคะ ของเดือนเมษายนนะคะ อ่ะขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันหน่อยค่ะปักหลัง Six of Pentacles ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าคุณจะมีคุณจะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นรักซ้อนหรือไม่ใช่รักซ้อน พลังงานของตัวคุณเอง คุณมีจุดยืนอย่างแน่นอนในเรื่องของการแบ่งรับแบ่งสู้ในสถานการณ์นี้อย่างได้อย่างดีอยู่ นะคะ ต้องใช้คำว่าคุณเข้าใจมัน ไพ่ Six of Pentacles เนี่ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณเข้าใจมัน ให้กันมาเท่าไหร่ ก็รับกันไปเท่านั้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม เป็นผู้ให้และผู้รับเสมอกันนั่นเอง คุณอยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองอยู่นะ รักตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่ ซึ่งเป็นอะไรที่ดี ถ้าคุณโดนหลอกก็จะไม่ได้โดนหลอกมาก ถูกไหม นะคะ แต่ก็ต้องดูว่าฝ่ายที่ ถ้าคุณไปทำเขา แต่แต่ถ้าถามว่าคุณไปทำเขา คุณไปทำชาวสองอะไรเงี้ย คุณก็มีความยุติธรรมให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ว่าคุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีกันลัคนากันนะคะ King of Cup มีใครคนใดคนหนึ่งหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณ อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าไพ่ The Shadow Side มีเกณฑ์ที่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เขาเข้ามาหยิบยื่นผลประโยชน์หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องนะคะ ตัวคุณเองเลยรู้สึกว่าลังเล แต่ถามว่าในใจของคุณนั้นอยากได้หรือไม่ ก็มีความรู้สึกว่ายังอยากรักษาคนคนนี้ไว้ คุณมองว่าในอนาคตอาจจะยังไปกันได้เรื่อยๆ คุณมองว่ามันมันอาจจะแบบ ในอนาคตมันอาจจะแบบไปกันได้ไหมนะคะ มีโอกาสหรือเปล่า แต่ถามว่าคนคนนี้ทำยังไง คนคนนี้ก็พยายามจะรักษาคุณเอาไว้เหมือนกันนะคะ พยายามรักษาคุณเอาไว้ อยากมีคุณเอาไว้ เขามองว่าคุณยังเป็นความสุขของเขา คุณเองก็มองว่าเป็นความสุขของซึ่งกันและกันนะคะ แต่ไพ่ห้าดาบก็มีเกณฑ์ที่ ประสาทเสียใส่กันบ่อย ทะเลาะกันบ่อย เรื่องเข้าใจผิด เรื่องอะไรต่างๆ คุณเองมีพื้นที่ส่วนตัว เขาเองมีพื้นที่ส่วนตัว แต่ไพ่ The Magician นะคะ ออกมาบอกว่าจริงๆต่างคนต่างยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละ ทั้งคุณและเขาเลย และคุณและเขามีวิธีในการรับมือซึ่งกันและกัน เหมือนรู้ทันกัน ต้องใช้คำนี้ พวกคุณรู้ทันกันนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกันลัคนากันค่ะ The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากันไพ่สองเหรียญ ไพ่ The Moon บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ทั้ง Moon ทั้ง Hermit มาเลย เขามองว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่มัน drop ลงไปมาก ตัวเขาเองรู้สึกว่ามันมันมันไม่มีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นหรือมีความสุขได้เลยนะคะ แต่ตัวเขาเองก็ไม่คิดที่จะไปไหน ไพ่สองเหรียญคือไพ่ของความสัมพันธ์ที่เห็นไหม เด็กถือเหรียญนะคะ ถือเนี่ย ไม่ใช่ไพ่เด็กถือเหรียญนะ ใบนี้เป็นไพ่สองเหรียญ แต่ดูเด็กผู้ชายคนนี้สิคะ ถือเหรียญเอาไว้อยู่ พยายามประคับประคองไว้อยู่ ก็เป็นว่าเขายังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ถึงจะระหองระแหงกัน เขาก็ยังไม่อยากไปไหน แต่ไพ่ The Moon ค่ะ ใบแรกออกมาบอกว่า เออ ใบที่สามใบนี้ออกมาบอกว่า อันนี้ในการกระทำนะ ถ้าถ้าชาวกันไปทำอะไรเขา เขารู้สึกว่าเขาโดนหลอก ในหลายเรื่องตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความคิดน้อยใจ มีความคิดรู้สึกแย่รู้สึกเฟล แต่เขายังไม่อยากไปไหนหรอกนะคะ อืม Six of Cups อ่ะ คนเก่าแฟนเก่า อันนี้เอาก่อนนะ ชาวราศีกันลัคนากัน คนเก่าหรือแฟนเก่าของคุณยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะ อ่ะ อีกกรณีหนึ่งเขายังคิดถึงคุณอยู่ คุณทั้งสองคนสามารถสื่อสารกันได้นะคะ ไพ่ Six of Cups เป็นเรื่องของการสื่อสารเหมือนกันนะ เนี่ย ไม่ต้องเป็นแฟนเก่าหรือคนเก่าหรอกในสถานการณ์ทั่วไป พวกคุณมักเป็นคนที่คิดอะไรใจตรงกันเสมอ ในช่วงนี้ อืม แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากันค่ะ แล้วถามว่าเหตุผลอะไรทำไมคนคนนี้ยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขาเอาเรื่องเก่าที่คุณเคยทำดีกับเขา หรือโมเมนต์ดีๆ ที่เคยคุยกัน มีกันและกัน เอามาคิด มันเลยทำให้เขาไม่สามารถไปจากคุณได้ คือความดีหรือสิ่งต่างๆ โมเมนต์ความรู้สึกต่างๆ ที่เป็นโมเมนต์ดีๆ มันยังทำให้เขายังไปจากคุณไม่ได้ พอ พอเบื่อ พอ พอเขารู้สึกว่ามันไม่ไหว ไม่อยากอยู่ ความคิดเหล่านั้นมันก็กลับเข้ามาหาเขาอยู่ตลอด มันเลยทำให้ตัวเขาเองไปไม่ได้สักทีนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันกับสถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอ้ The Death ค่ะ มาท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ อ่ะ มา สองดาบค่ะ แล้วก็ Death แล้วก็ Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ พวกคุณจะต้องมีสถานการณ์ในการที่จะต้องห่างกันแล้วก็จบกันไปค่ะ ไพ่ The Death จบกันเลยนะคะ เงียบเลยนะคะ โดยไม่มีเหตุผลอะไรใดๆ ไม่มีเหตุไม่มีผลในการจบกัน คือต้องหยุด ต้องหยุดในความสัมพันธ์นี้คือหยุด เขาหาย เราหายนะคะ อ่ะ แต่ไพ่ก็ออกมาบอกว่า แต่พอสถานการณ์ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา มันดีขึ้น มันดีขึ้น สถานการณ์ของ Wheel of Fortune ก็ออกมาบอกว่า จะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะ ขอขยายความนิดนึง คือเหมือนพวกคุณหยุดกันไปเพราะเรื่องของความเข้าใจผิดด้วย แล้วก็มีเรื่องของครอบครัวของทางฝ่าย ฝ่ายเขามีปัญหานะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะ อืม มันมีเกณฑ์ที่ว่า เป็นการอ่านสลับกันได้ ไม่คุณก็เขา ยื่นคำขาดอะไรบางอย่างให้ต้องเลือก แต่ไม่ได้แต่สุดท้ายเลือกไม่ได้ ความสัมพันธ์ก็ต้องจบหยุดชะงักไป แต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงกันนะคะ แล้วก็กลับมาหากันอีกอยู่ดี อืม อ่ะ ขอดูต่อ Page of Pentacles แต่ความสัมพันธ์ที่กลับมาเนี่ย ก็ยังมีอะไรที่ยังไม่ลงรอยกันอยู่ดีนะ เพราะพวกคุณไม่ยอมบอกความรู้สึกอะไรในใจกันบางอย่างนะคะ ไม่ยอมบอกความรู้สึกอะไรในใจกันบางอย่าง แล้วไพ่บอกว่ามันจะมีเหตุการณ์เรื่องของบุคคลที่สามที่สี่ เป็นชนวนขึ้นมา แล้วความสัมพันธ์นี้จะมีการพูดเปิดอกระเบิดกันออกมาเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์การระเบิดการพูดความรู้สึกกันออกมาแบบนี้ มันเป็นการปลดล็อกทำให้พวกคุณเข้าใจกันมากขึ้นเนี่ยไพ่ The Sun ออกมานะคะ อืม อาจจะมีสถานการณ์ของเด็กของบริวารของหมาของอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ มีส่วนนะคะ อะไรก็ตามอ่ะ มาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไปได้อยู่ ถ้าใครเป็นคนที่มีลูกกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเกณฑ์ที่ว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดึงกันเอาไว้นะคะ อืม มีเหตุการณ์ที่พวกคุณจะต้องมาเจอกันเป็นแบบว่าสังคมกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ต้องมาเจอกันมันเลยทำให้ความสัมพันธ์อยู่ๆกลับมา spark กันโดยกระทันหันโดยที่แบบว่าไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องเก่าว่าหายไปทำไม ตอนนั้นทำไมถึงไม่เลือกทำไมตอนนั้นถึงไม่พูด ครอบครัวเป็นอะไรมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อ่ะทีนี้มาดูกันเรื่องการ อีกนิดนึงนะ อันนี้สลับกันนะ ใครสลับกันได้นะคะ ใครน้อยใจหรือเปล่านะคะ ในคำพูดอ่ะ อือฮึมันสลับกันอ่ะ เหมือนกับประมาณว่า คุณพูดแบบเนี้ย แต่เขาไปฟังแปลไปอีกแบบนึง หรือเขาพูดอีกแบบนึง แต่คุณดันไปแปลอีกแบบนึง มันจะเป็นกันอยู่อย่างเงี้ย เรื่องคำพูดมีเกณฑ์จะแบบเข้าใจผิด เข้าใจ เดี๋ยวคุณเข้าใจเขาผิด เดี๋ยวคุณเขาเข้าใจคุณผิด สลับกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อ่า อืม ฉะนั้นต้องสื่อสารกันดีๆ แต่ไพ่ก็บอกอยู่ว่าสุดท้าย The Sun ทุกๆอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบ แบบที่คุณก็ไม่คิดว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ อ่า นะ มาดูกันเรื่องของการงานชาวราศีกันลัคนากันนะคะ The Fool และ Seven of Pentacles แล้วก็ Ten of Swords กลับมาจากสงกรานต์เนี่ยคุณเหนื่อยแน่ๆในเรื่องของงาน มีเรื่องราวของบริวารอะไรต่างๆนะคะ เรื่องงานอะไรต่างๆนะคะ ที่ต้องดีลกับใครคุณมีปัญหา มีเกณฑ์มีปัญหาในเรื่องของงานนะคะ อืม แล้วก็งานทุกอย่างจะถูกหยุดชะงักไป นะคะ ในเรื่องของการ เอ่อ การตัดสินใจอะไรบางอย่างทุกอย่างจะช้าลง อือฮึ ใครทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์ entertain นะคะ เป็นดาราหรือว่าเป็นยูทูบเบอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณจะมีปัญหาในเรื่องของ งานที่ถูกดองเอาไว้อาจจะโดน cancel อะไรบางอย่าง ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ งานอะไรบางอย่างที่ถูกดองเอาไว้ หรือใครรับปากอะไรเอาไว้อาจจะโดนแบบ ยืดสัญญาออกไปนะคะ cancel บางตัวไม่ทำตามสัญญาอะไรเงี้ย ก็ต้องดูให้ดีนะคะ อือฮึ แม้แต่งานที่เป็นงานประจำหรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ในเรื่องของงานที่เขารับปากเอาไว้มีเกณฑ์ที่เขาจะเลื่อนออกไป หรือลดค่าตอบแทนลงอะไรเงี้ย หรือลดเงื่อนไขอะไรบางอย่างลงนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันเรื่องการเงินของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ไม่มีเก็บนะ ยังไม่มีเก็บเลย นะคะ ยังไม่มีเก็บเลย คุณมีภาระหน้าที่อะไรบางอย่าง นะคะ เอาเรื่องเงินเข้าก่อนนะ เงินเข้า มีไหม มีอยู่ แต่อาจจะไม่มีเก็บ เหมือนมีเงินใช้ มีเงินจ่ายอะค่ะ แต่ยังไม่มีเก็บ แต่ไพ่ The Empress ออกมาว่า เนี่ย ไพ่ใบเนี้ย ไพ่ The Empress ผู้หญิง หรือเป็นคนที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ จะคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณ บางคนอาจจะเป็นแม่ก็ได้ อาจจะเป็นแฟนก็ได้ อ่ะ เป็นภรรยา เป็นเมีย นั่นแหละ อ่ะ เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย จะคน คน คนนี้จะคอยดูแลคุณ เป็นเจ้านายที่เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงนะ อืม ในช่วงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ คนโสดกันบ้าง ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ สิบเหรียญ ว้าว The Lover บางถ้าคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน มีเกณฑ์จะเป็นคนที่คุณแอบชอบและคนที่คุณถูกใจค่ะ จะเข้า เขาจะเข้ามาสนใจคุณในปักนี้ นะคะ มาชอบคุณมารู้สึกดีกับคุณนะคะ อืม สิบเหรียญก็มีเกณฑ์ให้ ให้ระวังว่าอาจจะมาเรื่องของผลประโยชน์บ้าง ต้อง ต้องดูให้ดี นะคะ แต่ว่า เขาก็จะเข้ามาแบบรู้สึกพิศวาสคุณอะ อยู่ๆก็มาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ สถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีกันลัคนากัน สี่ไม้เท้าคุณมีเกณฑ์ได้ไปหากัน ได้ไปเจอกันแน่ๆ เนี่ย แล้วสถานการณ์ของการเจอกันมันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้น เขาเองจะรู้สึกมีเสน่หาให้กับคุณ มีความรู้สึกดีๆ ให้กับตัวคุณเลย นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้มาพบกัน ได้มาเจอกัน มาปรับความเข้าใจอะไรบางอย่างซึ่งกันและกัน คุณอาจจะยืนหนึ่งในปักนี้ นะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ คนมีคู่ค่ะ เจ็ดดาบ โอเค อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันนะ หึงหวง ขี้น้อยใจอะไรกันบ้างนะคะ เรื่องมือที่สามหรือใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่แนะนำว่าให้พวกคุณ มีพื้นที่ต่อกันเนาะ ให้พื้นที่ต่อกัน นะคะ ก็ เราก็อยู่ในพื้นที่ของเรา เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขา ใจเย็นๆ เวลาคุยกันก็ให้คุยด้วยเรื่องของ สภาวะของความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน นะคะ อืม อย่าคุยกันตอนที่โมโห นะ อืม มันมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกันในเรื่อง นะคะ แล้วก็ห่างๆกันนะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คนมีคู่ อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกันลัคนากัน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวอะไรอยู่ใน description box นะคะ โชคดีนะทุกคน สวัสดีค่ะ